ทั้งหมดนี้ ไม่ใช่สินค้าที่จะนำไปขาย แต่ นำมาใช้ ดื่มใช้รับประทาน สั่ง จากแมคโคร ทั้งหมดนี่ ขาดอีกสิบเอ็ดบาทก็จะถึง ห้าพัน แต่ถามว่าทำไมถึงสั่ง จำนวนเยอะขนาดนี้ อยู่กันเป็นโหลหรือไงไม่ใช่ คือ เราพยายามที่จะ ประหยัดต้นทุน โดยการ สั่งของมากหน่อย มันต้องใช้อยู่แล้ว มันจะถูกกว่าซื้อ ชิ้นย่อยๆมันจะแพง คือได้ปริมาณเยอะ แต่สตังค์มันก็ เยอะหน่อย แต่การเวลามันใช้ใช้ได้นาน ส่วนใหญ่ที่สั่ง น้ำ มีทั้ง น้ำแร่น้ำดื่มธรรมดา และก็ที่ อะไร เป็น ไซส์สามลิตรเลยนะโคล่ามีกับเขาด้วยเพิ่งจะเห็นเนี่ยโอ้โห เวลา กระหายเหนื่อยๆ ออก ออกจาก ที่อื่นๆเนี่ยจะเข้าบ้านเนี่ย มันต้องให้ชื่นใจหน่อยก็ดื่มน้ำนี่แช่เย็น จะพวกน้ำ แต่ก็ไม่ทิ้ง สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็มีมีดีน่างาดำสองเท่า ดีน่า นี่ เป็น กล่องทั้งหมดยี่สิบสี่กล่องอันนี้ ดีน่านี่ และอื่นๆนมก็มี นมเอาไว้บำรุง กระดูกและฟันนมไข่ ขาดไม่ได้ ไข่เป็ดอยู่ข้างบนไข่ไก่อยู่ข้างล่าง อย่างขนมขนม ขนมปัง แล้ว ที่จริง อันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไร ปูไทย ปูไทยเอาไว้เวลา เพลียเพลียหิวหิว ก็ ก็ต้องทานเหมือนกัน เวลาอาหารสดไม่มี ก็ ดื่มเอ่อรับประทาน อาหารปรุงแต่งแล้วเรียกว่าอาหารสำเร็จรูปแต่ถ้าทางที่ดีแล้วเราพยายามที่จะ ปรุงสดๆจะ ดีต่อสุขภาพมากกว่า แต่ บางที ไม่ได้ว่างพอ หรือว่า อาหารสดไม่มีเราก็จำเป็นจะต้อง รับประทานอาหารสำเร็จรูป อันนี้ก็เอาไว้เวลาจำเป็น อย่างเนี้ย เอ่อ ถึงแม้ว่าจะเป็น เส้นหมี่ เราก็ ใส่ผัก ก็รับประทานได้ แล้วรสชาติดี ติดใจก็เลยซื้อมาเพิ่มอีก เส้นหมี่โชกุน นม นมสด เอ่อ อัน อัน อย่างนี้เป็นนม เป็นน้ำ น้ำเต้าหู้ เอ่อ อันนี้นมน้ำเต้าหู้ ขนมปัง ขาดไม่ได้เลยขนมปัง แต่ไอ้ที่วิเศษนี่นี่ อันนี้ต้องแช่เย็นนะ เอ่อ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ หนานหนาน หนาน รับประทานอร่อยมาก เรามาดูอันนี้สิมันคืออะไร คือเป็นแกลลอนเลย อ่า คืออะไรเอ่ย นี่ น้ำมันมะกอก เขาเป็นไซส์ extra virgin เลยน้ำมันมะกอก เอาไปใช้ คือจริงๆแล้วใช้ปรุงอาหาร เนี่ย ไซส์ใส่ใช้แกลลอนอย่างนี้ก็คือปรุงอาหาร สีเป็นสีมะกอกเลยเห็นไหม น้ำมันมะกอก นี่ แต่และท้ายที่สุด แกลลอน เอ่อ ถัง ถังบริกนี่ ซื้อ ซื้อ ซื้อเป็นถังอย่างนี้ เพราะต้องการ เอาถังไปใช้ใส่ของ อ่ะ